สวัสดีครับ ผมเด็กชายพงศพลคำมานะครับ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา หนึ่งทับสิบเลขที่เจ็ดโรงเรียนเลยพิทยาคมนะครับสำหรับค่าย พัฒนาทักษะกระบวนการคิดการจดจำในครั้งนี้ก็ถือว่าดีทีเดียว มี การสอนเทคนิคที่ดีๆ หลายอย่างครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยก็ยังลังเลอยู่ว่าจะมาหรือไม่มาดีเพราะว่า อาทิตย์นี้เนี่ยงานเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ปกติจะต้องมานั่งปั่นงานกันแต่ สุดท้ายก็มาได้ แล้วก็คุ้มค่าที่มาจริงๆเพราะว่า เนี่ยก่อนสอบพอดีเลยได้มาเรียนรู้เทคนิคต่างๆ ในการอ่านหนังสือหรือว่าการจดจำสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์มากครับในชีวิตประจำวัน การอบรมเนี่ยหรือการเรียนเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก การท่องจำธรรมดาเป็นความรู้ชั่วคราวให้เป็นความรู้ติดตัวเราไปตลอด ที่เราสามารถจะนำออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ถือว่าดีทีเดียว ผมว่า ก็อยากสนับสนุนให้หลาย ๆ คนมาเรียนนะครับ มาเรียนดูรับรองว่ามีประโยชน์ดีแน่นอนคุ้มค่าที่มาเรียนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธินันท์จันทมูลค่ะ นักเรียนโรงเรียนเลยพิทยาคมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ดิฉันชื่อเล่นชื่อว่าอังกอร์ค่ะสำหรับความประทับใจที่มีในการเข้าค่าย ทักษะความจำนะคะ ดิฉันคิดว่าเป็นค่ายที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเอามาสอนในช่วงก่อนสอบอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราสามารถมีความจำในการท่องอะไรต่างๆ ที่มันต้องใช้ความจำอะค่ะ สามารถทำได้ในการทำข้อสอบอะค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย และสำหรับความประทับใจของดิฉันก็คือดิฉันชอบคุณครูวิกกี้มากเลยค่ะ เพราะคุณครูวิกกี้ทั้งสวยทั้งน่ารัก แถมยังสอนให้พวกเรามีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ นานาค่ะ และทำให้เรา มีจินตนาการที่ดีในการใช้ สมองซีกขวาค่ะ ดังนั้นเราจึง รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่คุณครูมาสอนพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสหรัฐ วุฒิประชารัตน์ครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทับสิบครับ ความรู้สึกหลังได้ รับการอบรมนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ตัดสินใจถูก ว่ามาเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้ครับ เพราะว่าตอนแรกว่าจะไม่มาแล้ว ก็รู้สึกเสียดายแทน เพื่อนๆที่ไม่ได้มาครับ เพราะการเข้าอบรมครั้งนี้ได้อะไรมากมาย อย่างแรกคือทีมเวิร์คครับ ต่อให้คุณเก่งขนาดไหนก็ตามครับ แต่ถ้าคุณไม่มีทีมเวิร์คครับ ยังไงมันก็ผ่านไปไม่ได้หรอกครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณมีทีมเวิร์คแล้วถ้าคุณเก่งนะครับ มันจะสามารถผ่านไปได้ง่ายขึ้นไหมครับ สองครับ มันทำให้ผมรู้ว่า อย่ายอมแพ้จนกว่ามันจะจบครับ เพราะทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้ภายในเสี้ยววินาทีครับ ก็ การอบรมนะครับ ก็ได้อบรม หลัก การจำทำให้ง่ายขึ้นครับ ก็แต่เดิมครับผมก็พยายามจำโดยการท่องครับ ท่องท่องแล้วก็ท่อง จนมันจำได้ครับ แต่การอบรมครั้งนี้ครับเขาไม่ให้ท่องครับเขาให้ทำความเข้าใจกับมัน เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นภาพครับพอเปลี่ยนเป็นภาพ ซึ่งภาพนั้นมันจำง่ายครับพอเปลี่ยนเป็นภาพเราก็จะจำได้ง่ายขึ้นยิ่งขึ้นครับ ก็ สำหรับ คราวนี้ก็ขอบคุณครับ